ไปเที่ยวภูเก็ตกันเร็ว
โอ้ยนี่สบายเลย
โอ้ย
แรงไหม
โอ้ย
ไปเร็วไปเที่ยวภูเก็ตกันเร็ว
เก็บของขึ้นรถนี่บอก
คันนี้บ่เฮีย
สีขาวนี่แหละ
โอ้ ยนี่สบายเลย
ไอ้คันสีขาวคันสีขาวมาขึ้น
เฮียใจดีจังเลยพาไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ย
ไป
สุดยอดเลยภูเก็ตเว้ย
จากอุดรเที่ยวภูเก็ตเลยสบายสบายนั่งสบายสบายมา
ไม่ใช่คันนี้เหรอ
คันนี้ คันนี้มาขึ้นมา
ไม่ใช่ไปที่ไหนล่ะ
มันสีนั่งได้จีไปกันสี่คนกูนะ
ทำไมจะนั่งไม่ได้ขยับมานี่
เอา ไปภูเก็ตพุ่นน่ะเอา
อะไรนี่มันอะไรนี่มันคันเล็ก
มันสิจักมือฮอดล่ะภูเก็ตน่ะนะ
ถึงรถไฟฟ้านี่ประหยัดน้ำมันอันนั้นก็เปลืองน้ำมันดิคันนั้นน่ะ นี่คันนี้ค่อยประหยัดน้ำมันชาร์จไฟเอา
ไปเข้าไป
บ่แม่นี่บ่เฮียไปภูเก็ตเลยเหรอคะ
มาข้างหลัง ใช่
โอ้มาสันมาลองเบิ้ง
คือบ่ล่ะ
มานั่งมารถ
เนี่ยมันเป็นขั้นคุณบ่
ถึง มาจะขับให้ ไปกัน
มันยังไงเนี่ย
โอ้ยผมกระเป๋าพวกคุณผมเก็บไว้ข้างหลังให้แล้วนะใส่กระเป๋าดิเห็นไหมกระเป๋าน่ะเสื้อผ้าน่ะ
มันสิฮอดบ่ล่ะ
ถึงนี่
จักมือเฮียสิภูเก็ตเนี่ย
อัดตีได้เลยนี่ไปเที่ยวกัน
เอารถไฟฟ้าเหรอเฮีย
ใช่รถไฟฟ้าราคาแค่แสนกว่าบาทได้ไม่ถึง200,000นะนี่คันนี้นะ189,000เอง
อุ้ย
อุ้ย
อัดซีใส่กระเป๋าได้พ่อเราไป
รถไฟฟ้านี่ กว้างขวางดีไหม
คันเล็กๆแต่ก็นั่งได้นะสี่คนกูนะ
เออมันนั่งได้เออมันนั่งได้มันนั่งได้
อุ้ย
ไป
จริง
เห็นไหมกี่ร้อยโลนี่แต่ละคนนี่
ไม่
โอ้
วิ่ง
นี่ไป200 โลเนี่ย
อุ้ย
เออ
วิ่งได้
อุ้ยลืมของ
วิ่งได้เร็วสุดเท่าไหร่เนี่ย
นี่เร็วสุดเป็นเกือบร้อยอยู่ตัว
โอ้ย
แรงไหม
โอ้ยแรงว่ะ เฮ้ยแรงว่ะ
ไปไหมหรือเปลี่ยนคัน
เอาคันนี้แหละไปเลย
นี่ดูดิบังแดดดิ
นั่งได้
น่ารักไหม
น่ารักมาก
เออ
ดูไป
ไป
ไปน่ารักไหม
อุ้ยแรงดีว่ะ
น่ารักน่ารักดีเออ
แรงมากเลยโอ้ยังไงไปเบาดอนถึงไหมเนี่ย
ดูไป
ผมว่าไม่ถึงหรอก
ถึงแต่ว่าช้าหน่อย
แต่ช้าหน่อย
แต่ถ้าโอ้โหในซอยเนาะเล็กๆเนาะเนี่ยผมว่าถ้าอยู่ในเมืองนะแคบๆนะผมว่าคันนี้แหละโอ้
ประมาณ 2 อาทิตย์
ดีเลย
โหมากดีมาก
แต่
มันร้องนี่ว่าเสียงตีอะไรมันร้องเราไม่รัดเข็มขัด
โอ้เราแม่เข็มขัด
โอ้นี่ความปลอดภัยก็มี
เฮ้ย
ถ้าวิ่งในเมืองเนาะ
นี่
ซอยซอกซอกแซกๆเนาะ
ไม่ที่เก็บของให้ด้วย
โอ้ที่วางกาแฟบ่
เหมือนรถของเล่นเลยนะ นี่คันเร่งอยู่ตรงนี้นะนี่
โอ้คันเร่งอยู่ตรงมือ
เอาเหรอไม่ใช่เหยียบเหรอเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเหมือนโฟกลิฟเลย
คันเร่งอยู่นี้
เหมือนโฟกลิฟอะโฟกลิฟก็คันเร่งอยู่นี่แหละเฮ้ยถ้าอยู่ในเมืองนี่ผมว่าสะดวกเลยเนี่ย
สะดวก
มาไง
แค่นี้น่ะ
สะดวก
ดีกว่ามอเตอร์ไซค์100 เท่าอ่ะ
มันประหยัดมันไม่ได้เติมน้ำมันข้อดีมันอ่ะ
เออใช่ แล้วมันก็บรรทุกคนเนี่ยบรรทุกได้หมด
รถไฟฟ้า
189,000เอง
ตัดด้วย โอ้โคตรแรง
ว่าเปลี่ยนคันดีกว่าวะว่าเปลี่ยนคันดีกว่าวะ
ว่าเปลี่ยนคันดีกว่าวะ
มันไม่ถึงภูเก็ตง่ายหรอก
เบิ้งขาเบิ้งขาผมดู
ดูนี่ปัดน้ำฝนแก๊กแก๊ก แก๊ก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 
เฮ้ยมินิดีป่ะ
โอเคครับสนใจ 189,000แล้วก็เสียดายนะเอาไว้ขี่เล่นได้นะไม่ถึง200,000เนาะ
อย่าไปภูเก็ตนะครับ
เอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ดีกว่า
ไฟฟ้า100%ด้วย
โอเคครับ
แรง
เมื่อกี้หลังติดบอกเลยนะ
ไม่หลังที่บอกเพราะว่ามันแคบหรือเปล่า
ไปลูกไปจับไปรับไปส่งลูก
เป็นลูกไปสับ
เหมาะกับคนในเมือง
เฮ้ยคุณใจเย็น
คนในเมืองที่จอดรถมันแคบ
แต่ไม่แนะนำไปภูเก็ตหรอก
มันดูได้จอดกระบะสองคันอันนี้จอดคันหนึ่ง
ภูเก็ตรถใหญ่ไปหรอกไง
ใช่
เห็นไหมจอดได้สองคันเดียวพื้นที่บ้านใครเล็กๆก็เก็บน่าสนใจนะ
เออ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ดีกว่ามอไซค์เยอะ
เหมาะใช่อยู่กันลมกันฝนได้
กันแดดกันฝนกันลม
ไปเปลี่ยนคันกระเป๋าขึ้นคันนั้น
กอม
เอาคันนั้น
คันเดิม
คันเดิม
คันเดิมไงคันเดิม
แล้วไป ตรงสนามบิน